กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA เช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ หาเงินแอป Tapcoin ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ใส่โค้ดข้างๆคลิปของผมมาด้วยละกันนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญด้วยนะครับ ถ้าใครใส่รหัสตัวนั้นนะครับ แล้วก็การใส่นะครับก็อยู่ตรงหน้ากิจกรรมนะครับ แล้วก็ใครเล่นใหม่นะครับ ก็จะมีตรงให้ใส่อยู่นะครับ จะอยู่แถวๆพวกนี้นะครับ ให้เพื่อนๆใส่นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยละกันนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับก็จะบอกมาบอกก่อนนะครับ ว่าตรงไหนสามารถหาเหรียญในแอปนี้ได้บ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมาบอกนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ หาเหรียญเลยนะครับ แล้วก็การหาเหรียญอันแรกนะครับ ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่าหน้าแรกนะครับ แล้วก็จะเจอรูปหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นเกมต่างๆนะครับ อย่างเช่นเกมข้างบนนี้นะครับ เป็นเกมที่ฮอตนะครับฮิตนะครับ กดคลิกเข้ามานะครับ ก็จะมีภารกิจให้เราทำนะครับ อย่างเช่น อันแรกก็จะเป็นเติมเงินสะสมนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ จะได้รับรางวัลนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็สูงสุดก็จะได้ตัวนี้นะครับสำหรับการเติมนะครับ แล้วก็การเล่นก็จะเป็นแค่การเล่นเปิดแอป ห้า นาทีนะครับ การเปิดแอป สาม วันที่สามนะครับ ห้า นาทีนะครับ การอัปเกรดปราสาทนะครับ ให้ครบ สิบสี่ ระดับนะครับ ก็จะได้รับเหรียญมาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันสองร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นมินิเกมนะครับ ก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับนะครับ เล่นแล้วเราจะได้รับเหรียญนะครับ สามารถกดคลิกเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมหาเกมที่จะเล่นง่ายๆก่อนนะครับ ให้เพื่อนรอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ กดคลิกเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งที่ ให้เพื่อนรอก่อนนะครับ รอการประมวลผลเสร็จก่อนนะครับ หรือว่าการดาวน์โหลดที่เราจะต้องเล่นนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเข้าเกมไปนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอรูปด้านบนด้านขวามือก็จะเป็นกล่องของขวัญตัวนี้เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ สามารถกดรับได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับได้รับชุดเหรียญทองกดรับตั้งที่นะครับ น่าจะกดรับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองออกไปดูก่อนนะครับ น่าจะกดรับมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการเล่นเกมเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็การถอนนะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบมากนะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับว่าตรงไหนนะครับ สามารถหาเหรียญได้บ้างนะครับ แล้วก็กิจกรรมนะครับ ก็จะมีตรงคำว่าเช็คอินนะครับ เป็นการเช็คอินรายวันนะครับ วันแรกจะได้รับมาอยู่ที่ สามร้อย เหรียญนะครับ วันที่เจ็ด หกร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็วัน ไม่ใช่นะครับภารกิจรายวันจะมีอยู่ที่ สอง ภารกิจนะครับ อย่างเช่น เล่นมินิเกม ห้า ครั้งนะครับ จะได้รับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ การดูวิดีโอนะครับพี่รับการดูโฆษณานะครับ สี่ ครั้งก็จะได้รับ สองร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็การถอนให้เพื่อนกดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่เล่นใหม่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ใส่โค้ดกลางหน้าจอของผมให้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็ถ้าโฆษณานะครับ ดังเกินไปนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ พอดีลืมลดเสียงนะครับ ให้เพื่อนรอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถกดคลิกกากบาทออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็การถอนจะมีอยู่ สี่ ช่องทางนะครับ หนึ่ง TrueMoney Wallet สอง เติมเงินมือถือ สาม อาร์ โอ วี สี่ Free Fire นะครับ การถอนจะมีอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ สองร้อย บาท แล้วก็ ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็แต่ละจำนวนนะครับ จะสามารถถอนได้ทุกอันเลยนะครับสำหรับ TrueMoney Wallet นะครับ การถอนก็จะมีอยู่ที่ สาม ตัวนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ใช้เหรียญอยู่ที่ หนึ่งพัน ไม่ใช่ครับ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นเหรียญนะครับ แล้วก็ สองร้อย บาท ใช้เหรียญอยู่ที่ สองหมื่น สองแสนหกหมื่นหกพันหกร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็การถอนก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ใครที่เล่นใหม่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ใส่โค้ด ข้างๆคลิปให้ผมด้วยละกันนะครับ แล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ